เปิดกระจกได้บ่
เปิดกระจกที่ลงเอง
เออเปิดเรียกแน่จ้ารถศิลปินจ้า
เปิดกระจกไหนกระจก
เออ
ตายหมดจะมัวเปิดไฟ
ก็เป็นตะหัวอยู่ได้ละเนาะ
เป็น
เล็กด้านหน้าเลย ด้านหน้าเก๋งนู่นน่ะ
เนาะ
แล้วรอดูช่อดอกไม้ของเราลงไปนะคะ อย่าตื่นนะคะพอดีศิลปินมีแต่คนรัก
อย่าลืมเต้นเพลงนั้นแน่เด้อ
เต้นเต้นเต้น
เขาจะถ่ายคลิป
ว่าพี่ชายเหรอ
พี่หนูเล็กยิ่งทำคือ คนบอกคนผม
เพิ่นแอวเพิ่นได้เด้
เออแอวมันได้หลายคนเดียวหัว
นี่ท้ายนี้ได้นะไม่เล็ก
ตอนนี้
เอาเลยเอาเลยตรงนี้เลยไม่เล็ก
มันก็ไม่ได้หรอกแบบ
ไม่เล็กตอนนี้แหละขวานี่เลย
นี่แอบแอบแอบเลยแอบขวาเนี่ย
ไปนี่
พอดีลูกสาวเป็นลูกพอจ้า
เจ้าจำไปทะเบียนรถนี้ได้บ่ครับเบิ่งตัว
ลงนะโอเค เจ้าอย่าว่าหลายคนหูอยู่ดอกเจ้าถึงฮอดลูกเจ้าเจ้าอยากเห็นหน้าลูกเจ้าอยากลง
เรา
ไอ้ขึ้นหอดกันแน่ไอ้ขึ้นหอดกันแน่
อย่าเบาเด้ออย่าเบาเด้อ
มันมอไซค์เขาค่ะไอ้ขึ้นหอดกันแน่
คอยนี่นะฮอดคอยนี่นะ
ฮอดทุกคน
อ้าวเปิดอันไหนแน่เด้อบ่ได้ลงเลยนะ
หาแป้ง
ใส่เฮียเลย
เต็มกระเป๋า